จินตนิยายสมัยพุทธกาล อิงหลักธรรมพุทธศาสนา ผู้สละโลก จากปลายปากกาของอาจารย์วศิน อินทสระ ตอนที่ 16 สงเคราะห์ญาติด้วยน้ำใจอันงาม พระธรรมเสนาบดีเป็นผู้สนใจในการทำบุญกุศล การทำกิจอันเป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์ของญาติผู้ใหญ่ผู้น้อย ตลอดถึง ผู้ที่เคยเป็นมิตรสหาย ในสมัยที่ท่านเป็นคฤหัสถ์ จะเห็นได้จากเรื่องต่อไปนี้ วันหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรไปเยี่ยมพราหมณ์ผู้เป็นลุง ตอนหนึ่งของการสนทนา ท่านถามลุงว่า ท่านได้ทำบุญกุศลอะไรบ้างหรือ ทำครับ พราหมณ์ผู้เป็นลุงตอบ ทำกุศลอะไร ก็ผมให้ทานด้วยการบริจาคทรัพย์1,000ทุกเดือน ให้แก่ใคร ให้แก่พวกนิครนครับ ท่านลุงปรารถนาอะไรจึงทำอย่างนั้น ก็ผมปรารถนาพรหมโลก ท่านคิดว่านี่เป็นทางแห่งพรหมโลกหรือ ก็ผมเชื่ออย่างนั้นครับ ใครบอกท่าน พวกอาจารย์ของกระผม บอกครับ พระเถระนิ่งอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวว่า ท่านลุง ท่านไม่รู้จักทางแห่งพรหมโลก แม้อาจารย์และ ปาจารย์ของท่าน ก็ไม่รู้จักพรหมโลก และหนทางแห่งการเข้าถึงพรหมโลก ก็ใครเล่า ท่านผู้เจริญที่รู้จัก พรหมโลกและทางไปสู่พรหมโลก พระศาสดาของอาตมารู้ท่านลุง พระเถระตอบ ถ้าท่านประสงค์รู้ก็จงมาเถิด ไปเฝ้าพระศาสดากัน ทูลอาราธนาให้พระองค์ ทรงแสดงทางไปสู่พรหมโลก ที่ถูกต้อง พระมหาเถระอัครสาวกเบื้องขวา พาพราหมณ์ผู้เป็นลุงไปเฝ้าพระตถาคตเจ้า ณ เวฬุวันวิหาร พระมหาเถระ ทูลเล่าเรื่องที่สนทนากับพราหมณ์ ให้ทรงทราบตลอด พระพุทธองค์จึงตรัสว่า พราหมณ์ การให้ทานเป็นของดี แต่ถ้าต้องการผลมาก ต้องเลือกให้ในเขตที่เป็นบุญ มีผลเจริญงอกงาม เหมือนชาวนาผู้ฉลาด ย่อมเลือกที่จะทำนา อันมีเนื้อนาดินที่ดี ปราศจากหญ้าหรือพืชอย่างอื่น อันเป็นอันตรายต่อต้นข้าว ดูก่อนพราหมณ์ หญ้าเป็นโทษเป็นอันตรายของนาชั้นใด สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีราคะโทสะ และโมหะเป็นโทษ เป็นอันตรายฉะนั้น ดังนั้นการหว่านพืชคือบุญ ลงในบุคคล ผู้มีราคะโทสะและโมหะ จึงมีผลน้อย ส่วนทานที่บุคคลให้แล้ว ในท่านผู้ปราศจากราคะโทสะ และโมหะย่อมมีผลมาก ดังนั้น การเลือกให้จึงเป็นกิจที่พระสุคต สรรเสริญ ดูก่อนพราหมณ์ การแลดูสาวกของเราด้วยจิตเลื่อมใสเพียงคู่เดียว หรือการถวายอาหาร เพียงทัพพีเดียว แก่สาวกของเราผู้มีตนอันอบรมดีแล้ว มีผลมากกว่าทานที่ท่านทำอยู่ แม้ทำตั้ง100 ปี พราหมณ์เอ๋ย การบูชาหรือการให้ทาน ด้วยทรัพย์1,000ทุกๆเดือน แก่ผู้คนผู้มีตนอันไม่อบรมแล้ว เป็นโลกิยมหาชน หนาแน่นด้วยกิเลส แม้จะทำอยู่สัก100 ปี ก็หามีผลประเสริฐไม่ การได้เห็นการได้บูชา การให้ทานแก่ท่านผู้มีตนอันอบรมดีแล้ว ปราศจากกิเลสแม้เพียงคู่เดียว ย่อมอำนวยผลประเสริฐ กว่าเป็นอันมาก เมื่อพระบรมศาสดาแสดงธรรมจบลง พราหมณ์ผู้เป็นลุงของพระสารีบุตร ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นอริยบุคคลเบื้องต้น ได้หยั่งลงสู่กระแสพระนิพพาน มีอันไม่ต้องตกต่ำ อีกเป็นธรรมดา และสามารถทราบได้เองว่า ตนยังต้องการ พรหมโลกอยู่หรือไม่ ถ้าต้องการ จะไปได้ด้วยวิธีใด ผู้มีตนอันอบรมแล้ว จริงทีเดียวบุคคลในโลกนี้ส่วนมาก ไม่ได้อบรมตน ทั้งไม่ชอบรับการอบรมจากผู้อื่น จึงเป็นผู้อยู่อย่างไร้ระเบียบไร้วินัย ประพฤติตามอำนาจแห่งกิเลสที่ครอบงำชักจูง ประพฤติอกุศลมูลคือโลภโกรธหลง อันมีปกติให้ผลเป็นทุกข์ เมื่อถูกความทุกข์บีบคั้นก็คร่ำครวญว่า ทุกหนอทุกหนอ ทั้งที่เป็นอย่างนั้น ก็หารู้ไม่ว่า ความทุกข์เกิดจากสิ่งใด จึงทำอกุศลมูลเพิ่มขึ้นอีก ความทุกข์ก็เข้มข้นขึ้น อีกเหมือนกัน เขาก็ได้แต่คร่ำครวญรำพันว่า ทุกหนอทุกหนอ การทำบุญให้ทานแก่ผู้ทุศีลไร้ธรรม ไม่ได้อบรมตนอย่างนี้มีผลน้อย ส่วนบุคคลผู้อบรมตนดีแล้ว ฝึกฝนตนดีแล้ว ด้วยศีลสมาธิปัญญา เป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ และแม้ในหมู่เทวดา ในโลกนี้ธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุด ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผู้มีธรรมจึงเป็นผู้ประเสริฐ เพราะมีสิ่งที่ประเสริฐอยู่ในตน ความข้อนี้พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้แล้ว เพราะฉะนั้นการให้ทาน การบูชา และแม้เพียงการมองดูด้วยจิตเลื่อมใส ในท่านผู้มีตนอันอบรมแล้ว ฝึกฝนด้วยดีแล้ว จึงเป็นสิ่งที่อำนวยผลมาก มีผลประเสริฐแท้จริง สมัยเมื่อพระผู้มีพระภาค ประทับณดาวดึงส์เทวโลก มีพระรัศมีอันเกิดจากพระบารมีรุ่งโรจน์เหนือเทพทุกหมู่เหล่า อินทกะเทพบุตรมาเฝ้านั่งที่พระปรัตเบื้องขวา อังกุละเทพบุตรนั่งณ พระปรัตเบื้องซ้าย เมื่อเทพบุตรผู้มีศักย์ใหญ่ พากันมาเฝ้า อังกุละเทพบุตร ต้องถอยล่นออกไปออกไปจนไกลลิบ ส่วนอินทกะเทพบุตรคงนั่งเฝ้าอยู่ณที่เดิมนั่นเอง พระบรมศาสดาทอดพระเนตรเทพบุตรทั้งสองแล้ว มีพระประสงค์จะยังบริษัทให้ทราบ ความที่ ทานอันบุคคลทำแล้วในบุคคลอย่างไร มีผลมาก ในบุคคลอย่างไรมีผลน้อย จึงตรัสถามอังกุระเทพบุตรว่า อังกุระ ท่านเคยทำบุญทำทานมามากเป็นหมื่นปี บัดนี้ท่านมาสู่สมาคมของเรา ทำไมหนอ จึงได้โอกาสนั่งไกลนัก ไกลกว่าเทพบุตรทั้งปวง อังกุระเทพบุตรกราบทูลว่า ทานที่ข้าพระองค์ทำแล้วมาก และสิ้นระยะกาลนานก็จริง แต่ทำในที่ว่างเปล่าจากทักขิเนยบุคคล ทำในบุคคลผู้ไร้คุณธรรม จะมีผลประเสริฐได้อย่างไร ส่วนอินทกะเทพบุตรผู้มีคุณอันน่าบูชา ได้ทำทานแม้เพียงนิดหน่อย ในท่านผู้มีคุณอันน่าบูชา ยังรุ่งเรืองยิ่งกว่าข้าพระองค์ ดุจพระจันทร์ในหมู่ดาว เมื่ออังกุลเทพบุตรกราบทูลดังนี้แล้ว พระศาสดาตรัสถาม อินทกะเทพบุตรว่า เหตุไรจึงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ต้องถอยร่นไปเหมือนอังกุลเทพบุตรเล่า อินทกะเทพบุตรกราบทูลว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ ได้ทักขิเนยบุคคลในการให้ทาน ดุจชาวนาหว่านพืช ลงในที่นาอันดี พระองค์ผู้เจริญ พืชแม้มากอันบุคคลหว่านลงในนาดอน ผลย่อมไม่ไพบูลย์ ไม่ยังชาวนาให้ปลาบปลื้มยินดีฉันใด ทานแม้มาก ที่บุคคลให้แล้ว ในหมู่ชนผู้ทุศีล ผลย่อมไม่ไพบูลย์ ทั้งไม่ยังทายกให้ยินดีฉะนั้น พืชแม้น้อยอันบุคคลหว่านลงในนาอันดี เมื่อพิรุณหลั่งสายน้ำลงถูกต้องตามกาล ผลย่อมมากอย่างชาวนาให้ยินดีฉันใด ทานหรือสักการะแม้เพียงเล็กน้อย ที่ทายกทำแล้ว ในท่านผู้มีศีล มีคุณธรรมผลย่อมมีมาก ทั้งยังทายกให้ยินดีฉะนั้น อินทกะเทพบุตรกราบทูลต่อไปว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ได้ถวายภิกษาหารเพียงทัพพีเดียว ที่เขานำมาเพื่อข้าพระองค์แก่พระอนุรุทธเถระสาวกของพระองค์ ยังมีผลมากถึงเพียงนี้ พระศากยมุนีจึงตรัสเตือนอังกุละเทพบุตรว่า อังกุละ การเลือกบุญญเขตเสียก่อนแล้วให้ทาน จึงจะสมควร ดุจพืชที่หว่านลงในนาดี แต่เธอหาทำอย่างนั้นไม่ ทานของเธอจึงไม่มีผลมาก หลานของพระสารีบุตรคนหนึ่ง และเพื่อนของท่านอีกคนหนึ่ง ต้องการไปพรหมโลกอย่างลุงของท่าน แต่วิธีทำไม่เหมือนกัน หลานของท่านฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งทุกๆเดือนเพื่อบูชาไฟ ส่วนสหายของท่าน ทำการบูชายัญอย่างที่พวกพราหมณ์เขาทำกัน พระธรรมเสนาบดี ได้นำทั้งสองไปเฝ้าพระทศพล พราหมณ์ที่ฆ่าสัตว์บูชายัญเดือนละตัวนั้น พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้เลิกทำอย่างนั้นเสีย โดยทรงให้เหตุผลว่า ถ้าต้องการไปพรหมโลก ก็ต้องประพฤติอย่างพรหม จึงจะไปอยู่กับพวกพรหมเขาได้ พรหมมีพรหมธรรม คือเว้นจากการเบียดเบียน แต่มีเมตตากรุณามุทิตา และอุเบกขาต่อสรรพสัตว์ กล่าวคือมีความปรารถนาดีต่อสัตว์ ปรารถนาความสุขความเจริญ นำความทุกข์ออก และนำความสุขเข้าให้ หัวใจหวั่นไหวต่อความเดือดร้อนของสัตว์อื่น มีความบันเทิงใจ ปราโมทย์ เมื่อผู้อื่นได้รับความสุข และวางใจเป็นกลางเว้นจากอคติ มี กรรมสกตายาน ความหยั่งรู้ว่า สัตว์ทั้งปวงมีกรรมเป็นของตน ต้องเสวยผลแห่งกรรมที่ตนทำไว้ จึงวางเฉยเป็นอุเบกขา ในเหตุสุดวิสัยที่จะช่วยได้ ผู้ปรารถนาความเป็นพรหมหรือต้องการไปพรหมโลกในภายหน้า ต้องทำตนให้เป็นพรหมในชาตินี้เสียก่อน ถ้ามีพรหมธรรมบริบูรณ์แล้ว ผู้นั้นชื่อว่ามีพรหมในตน มีตนเป็นพรหมแม้ในปัจจุบันนี้ และโลกที่เขาอาศัยอยู่ ก็กลับกลายเป็นพรหมโลกขึ้นมาทันที ทำนองเดียวกัน ผู้มีจิตเร่าร้อนอยู่ด้วยกิเลส โลกนี้ก็เป็นนรกขึ้นมาทันที นี่กล่าวให้เห็นในปัจจุบันก่อน สำหรับพราหมณ์ผู้เป็นสหายของพระสารีบุตร จึงทำการบูชายัญตามลัทธิประเพณีที่พราหมณ์เขาทำกันอยู่ พระพุทธองค์ทรงแนะนำ ให้ใช้ปัญญาไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่สักแต่ว่าทำตามๆกันมา อันใดเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนเองและสัตว์อื่น ก็ควรงดเว้นเสีย อันใดเป็นไปเพื่อความสุขโสมนัส แก่ตนเองและผู้อื่น ก็ควรรักษาไว้ และทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ยกตัวอย่าง การฆ่าสัตว์บูชายัญ ซึ่งพวกพราหมณ์ถือว่า เป็นบุญยอดเยี่ยมนั้น ที่แท้แล้วเป็นบาปอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้เดือดร้อน ถึงสูญเสียชีวิต ซึ่งเป็นที่รักที่หวงแหนที่สุดของสรรพสัตว์ ความเป็นจริงแล้วผู้ปรารถนาความสุขเพื่อตน ไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น เพราะชีวิตของสัตว์อื่น ก็เป็นที่รักของเขาเช่นกัน ชีวิตของเราเป็นที่รักที่หวงแหนของเรา การเบียดเบียนสัตว์อื่น จึงไม่ใช่วิธีที่ชอบธรรม และไม่ใช่วิธีที่จะก่อให้บังเกิดผล เป็นความสุขแก่ผู้กระทำเลยเป็นอันขาด ความไม่เบียดเบียนต่างหากเล่า เป็นยัญที่ควรบูชา มีเรื่องวุ่นวายน้อย ไม่ต้องลงทุนอะไร เพราะเพียงแต่งดเว้นไม่เบียดเบียนผู้อื่น และสัตว์อื่นเท่านั้น แต่มีอานิสงส์ไพศาล เป็นทานชนิดหนึ่งเหมือนกัน คืออภัยทาน การให้ ความไม่มีภัยแก่ชีวิต คืออภัยทาน การให้ความไม่มีภัยแก่ชีวิต คือให้ความปลอดภัยต่อชีวิตของสัตว์อื่นนั่นเอง เมื่อเว้นได้อย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายก็อยู่กันได้อย่างสันติสุข ไม่ต้องหวาดระแวงภัย ไม่ต้อง พลั่นพรึง ข้อที่พวกพราหมณ์ทั้งหลายเชื่อว่าการฆ่าสัตว์ หรือฆ่าคนบูชายัญแล้ว เทพเจ้าจะโปรดปราน ผู้บูชาจะพ้นบาปทั้งหมด ที่เคยทำกันมาตั้งร้อยชั่วคนนั้น เป็นความเข้าใจที่ผิดมีโทษมหันต์ เป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อชีวิตของผู้อื่น ถ้าการฆ่าสัตว์หรือฆ่าคนบูชายัญ มีอานิสงส์มากจริงแล้ว ฉะนั้นพวกพราหมณ์ จึงมีข้อบัญญัติห้ามอย่างเห็นแก่ตัวว่า ห้ามเอาคนในวรรณพราหมณ์ไปฆ่าบูชายัญเล่า ดูก่อนพราหมณ์ พระศาสดาตรัส ณ เมืองราชคฤห์นี้เอง ที่หมู่บ้านใหญ่ชื่อขานุมัตตะ ซึ่งพราหมณ์กูตะทันตะเป็นผู้ปกครอง เขา ได้รับ แต่งตั้ง จากพระเจ้าพิมพิสาร จอมเสนาแห่งแคว้นมคธ ให้เป็นใหญ่ในหมู่บ้านนั้น คราวหนึ่ง กูตะทันตพราหมณ์เตรียมการบูชายัญ โดยใช้โค700ลูกโคตัวผู้700ลูกโคตัวเมีย700แพะ700แกะ700รวมเป็น 3,500 ตัว นำเข้าผูกไว้กับหลัก เพื่อฆ่าบูชายัญ ลองคิดดูเถิด ว่าสัตว์จำนวนมากขนาดนี้ จะต้องถูกฆ่าพร้อมกันในที่เดียวกัน ควรเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสลดใจเพียงใด เวลานั้นตถาคต เดินทางไปยังหมู่บ้าน ขานุมัตตะ พราหมณ์กุตทันตะมาเฝ้า ถามถึงยัญที่มีผลมาก ตถาคตได้แนะนำให้เลิกการเบียดเบียนสัตว์ แต่ให้มีเมตตากรุณาต่อสัตว์แทน เขาเชื่อฟังเลื่อมใส แสดงตนถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต ได้ปล่อยสัตว์เหล่านั้นให้เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นตถาคตจึงกล่าวว่า ตถาคตมิได้ติเตียนยัญทุกชนิด และมิได้สรรเสริญยัญทุกชนิด ยัญใดเป็นไปเพื่อการเบียดเบียน ตถาคตไม่สรรเสริญยัญนั้น แต่ยัญใด ไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน แต่เป็นไปเพื่อการอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่กันและกัน ตถาคตสรรเสริญยัญนั้น พระบรมศาสดา ตรัสต่อไปว่า บุคคลใด พึงบำเรอไฟในป่าตั้ง100 ปี การบูชานั้นของบุคคลนั้น หาประเสริฐไม่ เสียเวลาเปล่า ส่วนบุคคลผู้บูชาท่านผู้มีตนอันอบรมดีแล้วเพียงผู้เดียว และเพียงคู่เดียว การบูชานั้นของคู่นั้น ประเสริฐกว่า ผู้มุ่งบุญ ทำการบูชายัญและบวงสรวงอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดปี การทำอย่างนั้นไม่ประเสริฐ ไม่มีประโยชน์ ได้ผลไม่ถึง1 ใน 4ของการอภิวาท นอบน้อมในท่านผู้ซื่อตรง ไปยังพระนิพพาน ในการจบพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ ผลปรากฏว่า พราหมณ์ผู้เป็นหลานของพระสารีบุตร พร้อมทั้งพราหมณ์ผู้เป็นสหายของท่าน ได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนา หันหลังให้กับการบูชายัญ และการบวงสรวงแบบพราหมณ์อย่างเด็ดขาด และนี่ก็ด้วยการอนุเคราะห์ ของพระธรรมเสนาบดี ดูก่อนท่านผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐ พระบรมศาสดาของเราทั้งหลายนั้น ทรงเป็นผู้อนุเคราะห์โลก หรือสัตว์โลกทั้งมวล พระเมตตาของพระองค์มิได้เจาะจงเฉพาะมนุษย์เท่านั้น แต่แผ่ปกคลุมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ก็ได้ทรงช่วยเหลือชีวิตสัตว์ไว้เป็นอันมากเหลือจะคณานับได้ แม้เมื่อพระองค์นิพพานแล้ว ผู้ที่เลื่อมใสในคำสอนของพระองค์ ก็ได้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ตั้งแต่บัดนั้น มาจนกระทั่งบัดนี้ เป็นจำนวนประมาณมิได้ สมพระนามที่ว่า สุคโตเสด็จไปดีแล้ว เสด็จไปในที่ใด ก็อำนวยสุขสวัสดิ์ให้แก่มวลชนณที่นั้น แม้พระธรรมของพระองค์ เป็นสุคโตเหมือนกัน กล่าวคือ พระธรรมอยู่กับคนใด ไปกับคนใด สถิตอยู่ที่ชุมนุมชนใด ก็ยังบุคคลนั้น และชุมนุมชนนั้น ให้ประสบความสุขความร่มเย็น อีกเรื่องหนึ่งที่พระพุทธองค์ ได้ทรงช่วยชีวิตมนุษย์และสัตว์ไว้เป็นอันมาก น่าปลาบปลื้มน่าอัศจรรย์ คือคืนหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิ ราชาแห่งแคว้นโกศล ทรงสดับเสียงประหลาดน่าสะพรึงกลัว ในมัชฌิมยามแห่งราตรี ทรงสดับเสียงแต่ไม่ทรงเห็นสิ่งใด ทำให้ทรงพรั่นพรึงเป็นอันมาก เช้าวันรุ่งขึ้นทรงปรึกษา ราชปุโรหิต ปุโรหิตผู้โง่เขลา ไม่มีญาณพอที่จะตัดสินปัญหานี้ได้ แต่ทำเป็นอวดรู้ ได้ทูลพระราชาว่า เสียงนั้น บ่งบอกถึงเหตุอันตราย ต่อชีวิตของพระราชา ให้ทำการบูชายัญจึงจะปลอดภัยได้ ในการบูชาครั้งนี้ จะต้องใช้ชีวิตสัตว์นานาชนิด รวมทั้งชีวิตเด็กหญิงและเด็กชายด้วย พระราชาผู้โง่เขลา ทรงเชื่อคำแนะนำของบุรุษผู้โง่เขลา จึงรับคำสั่งนำเอาโคผู้ ลูกโคตัวผู้ ลูกโคตัวเมีย แพะ แกะ ช้างม้า ตลอดถึงมนุษย์ รวมทั้งเด็กหญิงเด็กชาย อย่างละจำนวน100นำเข้าไป ผูกกับเสาเพื่อบูชายัญไถ่ชีวิตของพระราชา เพื่อสนองความงมงาย ของผู้งมงาย เมื่อมนุษย์และสัตว์มารวมกันอยู่จำนวนมากในบริเวณกว้าง ต่างก็รู้ตัวว่าจะต้องตาย จึงเศร้าโศกคร่ำครวญ เสียงระงมไปทั่วลานกว้าง ไม่เพียงแต่เท่านั้น ญาติพี่น้องและมารดาบิดา ของเด็กที่ถูกจับตัวมาเพื่อบูชายัญ ต่างก็คร่ำครวญโศกาดูร พระราชานั้นทรงดำริอยู่เพียงว่า จะเอาชีวิตของพระองค์รอด ไม่ทรงคำนึงนึกถึงชีวิตของผู้อื่นและสัตว์อื่น เสียงคร่ำครวญดังมาก จนพระนางมัลลิกาเทวีทรงทราบ พระนางเป็นผู้ฉลาด ทรงทราบเรื่องโดยตลอดจากพระโอษฐ์ของพระราชาแล้ว ทูลว่า พระองค์ทรงเป็นพระราชา ควรบำบัดทุกข์ บำรุงสุขของมหาชน ไม่ใช่โยนทุกข์ร้อนไปให้เขา หรือแสวงหาความสุขส่วนพระองค์ บนทุกข์ของประชาชนผู้เป็นราษฎรของพระองค์เอง ดังนี้แล้ว พาพระราชาไปเฝ้าพระบรมศาสดา ณ เชตวันวิหาร พระผู้มีพระภาค ผู้มีพระญาณสว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ตรัสบอกพระราชาว่า มหาบพิตร เสียงนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตของพระองค์หรือราชบัลลังก์ หรือพระประยุรญาติแต่ประการใด เป็นเสียงของสัตว์นรกที่เสวยกรรมชั่วของตน เปล่งออกมาเพราะทุกข์ทรมานและสำนึกตน ขอพระองค์จงปล่อยมนุษย์ และสัตว์ที่จับมาเพื่อบูชายัญเสียเถิด การบูชายัญอย่างนั้นยิ่งทำยิ่งบาปหนัก พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้อาศัย พระนางมัลลิกาและพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับแสงสว่างแล้ว รับสั่งให้ปล่อยมนุษย์และสัตว์เหล่านั้นให้เป็นอิสระ ต่างชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้น การให้อภัยทาน จึงเป็นการให้ที่ประเสริฐอย่างหนึ่ง ดูกรพลาดา ผู้มีศรัทธา มีปัญญา มีความกรุณา ย่อมเป็นหลัก เป็นที่พึ่งของคนและสัตว์ เป็นอันมาก